สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับของวันที่ 1 เมษายน 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 4 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 30 กันก่อนนะครับ ของวันพุธที่ 30 นะครับ ในส่วนของลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับผมให้เด่นไปที่ 4 และก็ 5 นะครับผลนะครับ 8 6 3 6 8 นะครับในส่วนของเด่น 2 ตัวถือว่าหลุดนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้ 9 และก็ 7 นะครับผลนะครับ 8 6 3 6 8 นะครับ ในส่วนของสูตรใหม่ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับถือก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกนะครับหลุดทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคลิปนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไง ในส่วนของแนวทางวันที่ 30 นะครับลาวพัฒนา หลุดทั้ง2สูตรยังไง ผมต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของ วันพุธที่ 30 นะครับหลุดไปเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันศุกร์ดีกว่านะครับ ก็ผมก็ยังมั่นใจในแนวทาง ของสูตรนะครับ หวังว่าในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับเริ่มต้นของเดือนใหม่นะครับของปี 65 นะครับ แนวทางของลาวพัฒนาจะกลับมาเดินต่อทั้ง2สูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เด่น2ตัวนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ผมคำนวณได้ที่ 4 แล้วก็ 5 นะครับ ผมฟันไปให้ที่ 5 นะครับ ชุดคู่ 4 นะครับก็จะเป็น 4 1 4 2 4 3 4 6 และก็ 49 นะครับ ชุดคู่ 5 นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น 51 52 53 56 แล้วก็ 59 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 0 5 1 1 5 6 แล้วก็ 4 5 1 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับคำนวณที่ 8 1 แล้วก็ 4 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับฟันไปให้ที่ 51 นะครับแล้วก็ 41 นะครับ แล้วก็ 56 แล้วก็ 46 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับฟันไปให้ที่ 156 นะครับแล้วก็ 451 นะครับชุด 2 3 ตัวนะครับให้ไว้ 2 ชุดนะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ 4 และก็ 5 นะครับชนกันที่เด่น 3 ตัวนะครับชนกันที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับว่า ตัวชน 4 นะครับจะมาหรือเปล่านะครับหรือจะมาทั้ง 2 ตัวทั้ง 4 และก็ 5 นะครับ เรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่น 2 ตัวลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับคำนวณได้ที่ 3 และก็ 6 นะครับ ผมเน้นไปที่ 6 นะครับ คู่ 3 ตัวนะครับผมจับให้เช่นเดิมนะครับ เอาทั้ง 2 สูตรมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้ที่ 4 5 3 4 5 6 แล้วก็ 4 3 6 แล้วก็ 5 3 6 นะครับก็จะได้ที่ 4 ชุดเช่นเดิมนะครับ คู่ 2 ตัวนะครับเช่นเดิมนะครับผมจับคู่ให้เช่นเดิมนะครับก็จะได้ที่ 4 3 4 6 แล้วก็ 5 3 แล้วก็ 5 6 นะครับ ในส่วนของตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับผม เน้นไปที่ 4 5 6 นะครับแล้วก็ชุด 2 ตัวนะครับ ผมเน้นไปที่ 4 6 แล้วก็ 5 6 นะครับ เน้นให้3ชุด 3 ตัว 1 ชุดแล้วก็ชุด 2 ตัว 2 ชุดนะครับ ก็ที่ 5 6 แล้วก็ 4 6 นะครับแล้วก็ 4 5 6 นะครับ ในส่วนของชุดที่ชอบที่สุดนะครับในส่วนของ คู่ของ สูตรใหม่นะครับผมชอบไปที่ 56 นะครับ แล้วก็ 46 ตามตัวฟันเลยนะครับ ตัวที่เน้นให้นะครับ ชอบนะครับแล้วก็ในส่วนของ ลูดตัววิ่งนะครับตัววิ่งตัวลูดก็คือ 6 นะครับ ในส่วนของ ลาวพัฒนาปกตินะครับสูตรปกตินะครับ ชอบไปที่ 5 นะครับ แล้วก็ชอบคู่ 56 แล้วก็ 46 นะครับ ตามตัวฟันเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกจะสังเกตนะครับในส่วนของคู่ 2 ตัวนะครับ ที่จับเอา 2 สูตรจับคู่กันนะครับจะมีตัวชนนะครับ 43 ก็จะมีใน ตัวฟันนะครับ และก็ 53 ก็จะมีในตัวฟันเช่นเดียวกันนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ตัวที่ผมให้เน้นนะครับ 46 ก็อยู่ในตัวฟันนะครับ แล้วก็ 56 ก็อยู่ในตัวชุดเจาะ 2 ตัว ทั้ง 4 ชุดนะครับ อยู่ในชุดตัวเจาะนะครับ เพราะฉะนั้นใน แนวทางของลาวพัฒนาวัน ศุกร์ที่ 1 นะครับ ส่วนตัวของแอดนะครับ ผมมั่นใจนะครับ คิดว่าน่าจะมานะครับ คิดว่าแนวทางจะกลับมาเดินต่อนะครับ ส่วนตัวมั่นใจไปที่ 4 5 และก็ 6 นะครับ ส่วนตัวถ้าให้ฟันไปเลยนะครับ ผมชอบไปที่ 5 แล้วก็ รูด 5 รูด 6 นะครับ แล้วก็ ชุด 2 ตัวนะครับ 56 แล้วก็กัน 46 นะครับ ในส่วนของลาวพัฒนานะครับ ยังไงก็ขอให้แนวทางนะครับ กลับมาเดินต่อแล้วกันทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ ขอให้มาคู่กันนะครับ เหมือน งวดวันที่ 28 มีนาคมนะครับ มาคู่กันคู่ 86 นะครับ ขอให้ แนวทางเดินต่อ ให้แนวทางกลับมาเดินต่อแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ผมก็สรุปมาให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ทั้งสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมแนวทางของทางช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงฝากกดถูกใจกดติดตาม ทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับในทำแนวทางคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกับแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 1 เมษายน 65 กันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ